โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ โอ้โห ดูแบบนี้ผมรู้เลยนะว่าเป็นตัวละครไหน โดยเฉพาะน้องตัวเนี้ย เห็นมาแต่ไกลเลยพี่โอ๊ต อันไหนหัวพี่โอ๊ตเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก อันไหนหัวพี่โอ๊ตเนี่ย โอเค ก็จะเป็นตัวของน้องฟินนะครับ น้องฟินหรือน้องฝนก็ได้นะครับ เพราะว่ามี skill ที่เป็นฝนด้วย ก็เรียกว่าน้องฝนก็ได้ชื่อไทยดิ นะครับ แต่ขอเรียกว่าน้องฟินแล้วกันเนาะ น้องฟินนะครับ เป็นตัวละครที่เรียกว่าผมยังงง skill อยู่ ต้องรอเขาแปลอีกทีนะสำหรับภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวไปอ่านคร่าวๆกันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งผมทำคลิปไปแล้วแหละ อีกตัวนึงนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คืออีกตัวนึง แต่แรกผมคิดว่ามันจะเป็นตัวของซันนี่ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแมวอีกตัวนึงเลย ซึ่งมันเป็นแมวพันธุ์ไทยทั้งคู่เลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นแมวนี้เลยเนาะ ก็คือตัวธาตุแสงนะครับ ตัวนี้ก็คือน้องฟินนั่นเองร่างแมว เป็นไง โอ้โห ยิ้มน่ารักมากครับผม ตัวนี้เป็นไง โอ้โห ปืนฉีดน้ำด้วยนะ เล่นสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ซึ่งถามว่ามันเร่ง patch ไหม ผมมองว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย มันปรับให้เข้ากับเรามากกว่านะ เพราะว่ามันเอาแมวพันธุ์ไทยเข้ามาเนาะ น่าจะเป็นการฉลองตัวเซิร์ฟเวอร์ SEA เนาะ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์โซนบ้านเรานั่นเองนะครับเนาะ เพราะว่าพี่โอ๊ตก็เป็นคนไทยนะ ก็คือเรียกว่าโซนประเทศไทยแหละนะครับเนาะ ก็เลยแบบฉลองก็คือเอาแมวไทยเข้ามาให้เรานะครับ ปกติเนี่ยไม่ค่อยมีแมวไทยหรอก ก็จะเป็นโมเดลประมาณนี้นะสำหรับตัวของตัวนี้นะ ไอตัวน้องที่ผมไม่รู้ชื่ออะ แต่ว่าน้องฟินก็ตัวนี้นะ น้องฟิน โอเค ก็จะเป็นตัวแสงมืดเนาะ ซึ่งของทางเซิร์ฟเวอร์จีนหรือว่าเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับที่เข้ามา ตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบตัวเสริมเนาะ สองตัวนี้จะเป็นตัวเสริมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแมวประมงอะ แต่ของเราไม่น่ามีเข้ามา เรามีแค่2ตัวนี้เนาะ ก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะ ก็เป็นตัวแสงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสีแดงตัวหนึ่ง สีแดงน่าจะเล่นคู่กับตัวของโดโรธีได้นะ แต่ว่าไม่รู้ skill ยังไม่มี skill หลุดมานะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ที่ผมเห็นนะมีแค่ตัวของน้องฟินนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ passive น้องฟินก่อนละกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายนะครับ critical ก็คือเพิ่ม crit dam ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ 20% เลยนะ ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้นะ ถือว่าเล่นคู่กับตัวอาซึระได้ดีนะ แล้วก็จะมอบนะครับ ม่านฝนไร้สิ้นสุดเนี่ยเป็นเวลา3รอบนะ ม่านฝนไร้สิ้นสุดคืออะไรนะครับ เมื่อสมาชิกทุกคนนะครับของเราเนี่ยสร้างความเสียหายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสร้างความเสียหายอะไรนะ แล้วก็ความเสียหายที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะบวก 20% นะ ก็เหมือนกับว่าเวลาเราสร้างความเสียหายเนี่ยเราใช้ skill หรือเปล่า เราใช้การ์ดอะไรหรือเปล่านะครับ มันก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้น 20% เนาะ แล้วก็บวกกับในส่วนของ crit dam อีก 20% นะ แล้วก็จะสะสมค่ารักษาที่เกิดจากตัวน้องฟินนะครับ 30% นะ ค่าที่สะสมยังคงอยู่หลังจากผลที่สุดเนี่ยหายไปนะ ก็คือมันจะเอาไว้เล่นกับตัวของ ulti ได้นะสำหรับตัวของค่าสะสมการรักษานะ ยิ่งเราใช้การ์ดของน้องฟินเนี่ยรักษามากเท่าไหร่นะครับ การที่เราสะสมไว้เยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ulti ได้แรงขึ้นนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะปั้นตัวน้องฟินเป็นตัว sup หรือว่าปั้นเป็นตัว damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยทำดาวเนี่ยเราค่อยไปว่ากันเนาะมาเรื่องของทำดาวก็คือตรงนี้ น้องฟินเนี่ยข้อดีของมันคือมันผสมกันแบบหลายๆตัวผสมกันอะนะครับเพราะว่าข้อดีของทีมฟ้าคืออะไรนะครับทีมฟ้าคือเกรด ulti ไวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้คือเกรด ulti ไวมากเพราะว่าถ้าเราทำ1ดาวเนี่ยมันจะได้เกรด ulti ขึ้นมาอีก2แต้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรทำไม่ใช่2ดาวดิ1ดาวครับผมขออภัยครับถ้าเราทำ1ดาวเนี่ยเราได้ในส่วนของเกรด ulti ขึ้นมาอีก2แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรทำ1ดาวเพื่อที่จะได้ ulti ให้ไวนะครับ คือถ้าเรามี1ดาวใช่ไหม turn แรกนะครับเราได้ skill มาขึ้นมาอีก3ใบอย่างเงี้ย3ใบหรือ2ใบเนี่ยผมไม่แน่ใจถ้าเราได้ขึ้นมา3ใบเนี่ยการันตีได้เลยครับรอบหน้าเราได้ ulti แน่นอนนะครับเพราะว่าเกรด ulti เนี่ยเราต้องเก็บให้มันครบ ประมาณ5เกรดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ลืมเฉยเลยปกติก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเกรด ulti อยู่แล้วแต่ว่าน่าจะ ulti ได้เลยใน turn ที่2นะครับผมสำหรับการที่เราทำตรงนี้เนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเล่นตัวของเฮลีอ่ะมันก็ได้ในส่วนของเกรด ulti เพิ่มขึ้นมาอีก2แต้ม turn ที่2ผมก็ ulti ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันครับ turn ที่2เนี่ยก็สามารถ ulti ได้เลยเหมือนกันนะครับอยู่ที่การ์ดด้วยนะว่าจะขึ้นหรือเปล่าในส่วนของตัว4ดาวนะครับตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์การรักษาของน้องฟินเนี่ยจะถูกกระตุ้นทันทีหลังจากเราเนี่ยได้รับความเสียหายนะไม่รู้ว่าตัวของน้องฟินเองหรือว่าตัวของเพื่อนนะครับแต่ว่ามันจะกระตุ้นแน่นอนก็คือ เวลาเราได้รับความเสียหายนะแต่ว่าต้องดูอีกทีนะว่ามันจะรวมถึงเพื่อนเราด้วยหรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์เนี่ยกระตุ้นได้ครั้งเดียวนะครับสูงสุดเนี่ยต่อรอบเนาะ น่าจะแบบ1 turn 1ครั้งนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็จำนวนการรักษาเนี่ยจะไม่ถูกสะสมก็คือตัวม่านฝนในที่สุดเนี่ยปกตินะเวลาน้องฮิวเนี่ย เวลาน้องเขาฮิวเนี่ยนะครับมันจะได้ตัวของสะสมไว้ในส่วนของตัวม่านฝนในที่สุดเนาะในการรักษานะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการกระตุ้นแต่ว่ามันจะไม่นับในส่วนของตัวสะสมในม่านฝนในที่สุดนะ นะครับแล้วก็ ตัวเนี้ย นะครับเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหาย จากการจำกัดคุณสมบัติที่ได้รับจากม่านฝนในที่สุดเนี่ยเพิ่มขึ้น 40% นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความเสียหายอะไรนะครับเนาะก็ต้องรอดูนะมาดูที่6ดาวนะครับหลังปลดปล่อยพลังฝนเข้มข้นแล้วนะครับให้คงไว้ 30% ของปริมาณการรักษาที่สะสมไว้นะครับก็คือ เวลาเราใช้ ulti เนี่ยปกติแล้วเนี่ยไอตัว ม่านฝนที่เราสะสมไว้เนี่ยที่เราฮิวไปเนี่ยที่มันสะสมไว้เนี่ยมันจะล้างหมดเลยนะแต่ตอนนี้คือถ้าเราอัพ6ดาวได้เนี่ยมันจะคงไว้ก็คือคงไว้ 30% เลยนะแล้วถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเกรด ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 1-3 แต้มเลยนะถือว่าคล้ายๆกับโดโรธีเหมือนกันที่โดโรธีเนี่ย ulti แล้วมันก็จะได้ในส่วนของตัว mana เพิ่มเติมใช่ไหม mana ulti เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นการสุ่ม 1-3 แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ulti ไปแล้วเนี่ยแล้วเรากดการ์ดอีก2ใบแล้วถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ในส่วนของตัวในส่วนของตัวเนี้ยได้3แต้มเนี่ยรอบหน้าเราก็จะ ulti ได้อีกเลยเห็นปะมันเป็นตัวที่ ulti ไวมากๆนะถ้าใครทำ6ดาวได้ก็ทำเลยนะผมจะจัดสุดเลยตัวเนี้ย <laughs> เอ้ยเอาว่าสุดเลยว่าต้องดูงบประมาณก่อนนะ ฝากพี่โอ๊ตด้วยนะ <laughs> นะครับ ของงบประมาณหน่อยนะ โอเค ก็จะเป็นการ heal นะสำหรับ skill นี้เนาะ อันนี้เป็นการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำที่สุดนะ แล้วก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับเป้าหมายเป็นเวลา1 turn เนาะ มัน heal แรงตาม ATK นะตัวเนี้ยเน้น ATK เนาะ แล้วก็ไอตัวของเนี่ยสายฝนอันเนี้ยถ้าอยู่ฝั่งเรานะครับเอฟเฟกต์เนี่ยจะส่งต่อไปให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ก็คือมันอารมณ์แบบว่าม่านฝนไร้สิ้นสุดเนี่ยนั่นแหละ ถ้าเรามีม่านฝนไร้สิ้นสุดอยู่นะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เอฟเฟกต์เนี้ยกับพันธมิตรทั้งหมดได้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับเอฟเฟกต์ buff จะไม่ใช้จำนวน turn เมื่อสิ้นสุด2 turn ถัดไปเห็นปะผมงงมากมันแปลงงมากน่าจะเป็นแบบว่าอะไรสักอย่างนี้แหละนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็จะฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับเนาะ เมื่อสิ้นสุดรอบนะครับประมาณนี้เนาะถ้าผมแปลผิดไงต้องรอพรุ่งนี้อีกทีนะ โอเคแล้วก็จะเป็น skill นี้เนาะ skill นี้ไฮไลท์เลยครับ skill นี้เป็น debuff นะครับแล้วก็ โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับด้วยพลังโจมตี 108% นะครับแล้วก็ใช้การชำระล้างแก่เป้าหมายนะครับเมื่อม่านฝนในที่สุดเนี่ยอยู่ฝั่งเราก็คือเมื่อเรามีตรงนี้อยู่นะครับซึ่งมันจะอยู่คงอยู่เนี่ย3 turn นะครับตัวเนี้ยมันจะอยู่3 turn เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารีบใช้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับรีบใช้ skill นี้เลยความเสียหายและเอฟเฟกต์จะส่งต่อไปยังศัตรูทั้งหมดอ่ะมันก็จะได้เอฟเฟกต์นี้เลยก็คือการชำระล้างนะครับ ถ้าเราใช้ skill ตะเกียเนี้ยมันจะเป็นฝ่ายเรานะครับ skill heal มันจะให้ฝ่ายเรา skill นี้ skill โจมตีจะเป็นฝ่ายศัตรูที่ได้รับผลนะครับก็คือยกเว้นข้อจำกัดการกระทำเอฟเฟกต์ debuff จะไม่ใช้จำนวน turn ในตอนท้ายของ turn ถัดไปก็คือแบบ ถ้าเราแปะในส่วนของ stack debuff ไปแล้วใช่ไหมเราแปะไป1 stack อ่ะ ติดทั้งหมดอ่ะติด stack หนึ่ง3ชั้นอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่1 turn อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่นับ turn ใช่ไหมก็คือมันก็จะอยู่1 turn แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็ยังแสดงผลอยู่เท่ากับว่า buff อ่ะมันจะติดนานขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะยกเว้นเราจะโดนล้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามันจะได้แบบสะสม stack ในการตีบอสอย่างเงี้ยมันก็จะแปะ dot แปะ dot แปะ dot ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ต้องลองดูนะ น่าเล่นมากครับน่าเอามาเล่นกับโดโรธีมาก แล้วก็เป็นในส่วนของ skill ulti นะครับแต่ว่าต้องดู skill ทีนึงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน skill ulti เนี่ยสร้างความเสียหายแบบโจมตีแบบกลุ่มนะครับก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับอิงจากพลังโจมตีแล้วก็ปริมาณการรักษาสะสมไว้ที่เราสะสมไว้ในม่านส่วนในที่สุดนะก็ต้องเป็นการฮิวไปเรื่อยๆนะครับกดฮิวด้วยอุ้ย ภาพมันยังไงเนี่ย <laughs> ซูมใกล้เกินไปไหม มันใกล้เกินไปเนาะโอเคนะครับแล้วก็ ตัวของอันเนี้ยโอ้โหเบลอเลยครับ <laughs> เวลาเราใช้ ulti แล้วเนี่ยมันก็จะเคลียร์ในส่วนของปริมาณที่เราสะสมไว้เนาะแต่ว่าถ้าเราอัพ6ดาวเนี่ยมันก็จะคงไว้ 30% นะครับแล้วก็ซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา3รอบนะมันก็อาจจะมีแบบ cooldown ใหม่3รอบเนาะ เบลอเลย <laughs> ตะกี้โฟกัสผิดจุดปะโอเคความเสียหายจากการโจมตีนะครับเมื่อสร้างความเสียหายกับเป้าหมายสำหรับทุก 1% ของพลังชีวิตปัจจุบันนะครับความเสียหายปัจจุบันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1% นะครับไม่เกิน 80% ก็คือว่าถ้าเรามี HP เยอะๆเนี่ยตัวนี้ก็จะตีแรงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำของ HP ด้วยนะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่ผมแปลไปแบบคร่าวๆเนาะสรุปแล้วก็คือมีแมวทั้งหมด2ตัวเป็นแมวพันธุ์ไทยหมดเลยนะก็จะมีตัวนี้1ตัวแล้วก็น้องฟิน1ตัวนะครับน้องฟินเป็นแมวตัวนี้นะเป็นแมวโคราชหรือว่าแมวสีสวาทนะครับต้นกำเนิดก็มาจากโคราชเขาก็เลยเรียกว่าแมวโคราชหรือว่าแมวสีสวาทเนาะเป็นแมว แมวโชคอะแมวโชคดีอะไอตัวนี้ผมไม่รู้นะแมววิเชียรมาศมั้งไม่รู้ว่ามันมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเนาะ ขออภัยด้วยนะสำหรับแมวตัวนี้นะผมฮาหน้าตามาก <laughs> เออ มันเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหมขาสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยหน้าตาก็เหมือนลิงไอ้นั่นเลยอะ เนี่ย นะครับน่ารักดี <laughs> ใครจะสุ่มตัวนี้บ้างเนี่ยนะครับก็สุ่มอาเจไปด้วยแล้วกันนะ น่ารักดีเหมือนกันนะครับเป็นตัวสีแดงด้วยนะครับเผื่อเอามาเล่นคู่กับตัวโดโรธีได้แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมจะจัดตัวนี้ก่อน จะจัดน้องฟินก่อนนะครับน้องฟินจะเอาสักประมาณ เอาให้สุดก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่แล้วค่อยเหลือผมค่อยมาสุ่มตัวนี้ แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสุ่มกาชากันนะครับต้องรอดูก่อนว่า จะได้อะไรยังไงหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคประมาณนี้กันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องรอแปล skill ไทยอีกทีแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ